จะเห็นมีข่าวใช่ป่ะเหมือนเป็นกระแสว่าตัวจริงไม่เหมือนในรูปทุกคนทุกคนเวลาเจอตัวจริงแจ๋วก็จะไม่เหมือนในกล้องเหมือนกันนะถามว่าตัวจริงไม่เห็นเหมือนในรูปเบิ้งที่รูปลองไปส่องเบิ้งอันรูปที่คนอื่นแท็กมาก็ไม่เหมือนโปรไฟล์เหมือนกันค่ะละเราบ่มีตังไปศัลยกรรมให้สวยงาม
คนที่ อืม
เราก็พึ่งแอปเนี่ยแหละ อืม ถ้าเมื่อไหร่เรากินของในตู้เย็นมันก็จะประหยัดลงไงอืม แล้วมื้อนี้เห็นบ่ มาม่าเขาก็ซื้อไว้แล้ว หมูไก่ไข่ผักเนี่ยเขาก็มีอยู่ในตู้เย็นแล้ว เขาก็จะต้มต้มกิน ง่ายๆ
ต้มมาม่าง่ายๆสไตล์ moojaew ใส่หมูลงไป ใส่มาม่าลงไป ใส่ลูกชิ้นลงไป ใส่เครื่องปรุงลงไป อีกซอง ใส่ผักลงไป เสร็จแล้วจ้าต้มมาม่าของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยไปไปกินกัน สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moojaew Story ค่ะมื้อนี้ moojaew พาทุกคนมากินเมนูง่ายๆเมนูง่ายๆของ moojaew ก็คือนี่เลยค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่ามาม่านั่นเอง นี่ แบบนี้เลยง่ายๆจะมีวิธีต้มให้ดูแล้วนะ นี่ค่ะมาเดี๋ยวแจ๋วจะลองชิมหมูนุ่มๆของแจ๋วก่อน อร่อยมาก จะเห็นมีข่าวใช่ป่ะเหมือนเป็นกระแสว่าตัวจริงไม่เหมือนในรูปทุกคนทุกคนเวลาเจอตัวจริงแจ๋วก็จะไม่เหมือนในกล้องเหมือนกันนะ คือแจ๋วจะบอกว่าเวลาเราไปซื้อสมาร์ทโฟนอะเนาะเราไปซื้อโทรศัพท์อย่างนี้มันบอกเขาก็จะถามเขาเลยว่าพี่คะตัวนี้กล้องกี่ล้านคะพี่คะอ่าตัวนี้ปรับแต่งรูปหน้าได้ไหมคะพี่คะอันนั่นนู่นนี่แอปอีหยังที่ว่าดีแอปอีหยังที่ว่าสวยแอปอีหยังที่ว่างามเขาก็โลดมาเบิดเนาะเอออย่าไปหาบูลลี่คนเถอะคนที่ถามว่าตัวจริงไม่เห็นเหมือนในรูปเบิ้งที่รูปลองไปส่องเบิ้งอันรูปที่คนอื่นแท็กมาก็ไม่เหมือนโปรไฟล์เหมือนกันค่ะละอืม อย่าไปหาบูลลี่คนอื่นเด้อ ขนาดเล่นแบบเออติ๊กตุงติ๊กตอก อุ้ยถ่ายลุงถ่ายรูปอย่างนั้นบอกเขาก็ยังใช้แบบเอฟฟงเอฟเฟกต์อืม อย่าไปหาบูลลี่กันเถอะ
เราบ่มีตังไปศัลยกรรมให้สวยงาม เราก็พึ่งแอปนี่แหละ อืม เป็นกำลังใจให้การเป็นกำลังใจในการอ่านเก็บตังไปศัลยกรรมเนอะ ต้มเสร็จแล้วตักมากินเลยนี่ อื้อไปแล้ว มื้อนี้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเมื่อยๆ รู้สึกเหมือนร่างกายเมื่อยๆ ใจก็เมื่อยๆ จักเป็นหยัง มีใครเคยเป็นบ่ รู้สึกว่าอยู่ดีๆก็เหนื่อยใจ เลยทำให้ร่างกายของเขาแบบรู้สึกว่าเมื่อยไปนำเบิดแรง เมื่อยแอแลไปจั่งใดฮึ อืม มาม่าเป็นมาม่ารสต้มยำกุ้งแล้วใส่ผักกาดขาวให้ความรู้สึกเหมือนแกงส้ม จะเป็นคนที่ชอบกินผักนะคะ ผักดิบผักสุกผักอะไรอย่างเจียวก็กินได้เบิด เวลาเราบ่อยากไปไหน เรามีมาม่าติดตัวไว้ มันก็ง่าย สำหรับคนขี้ค้านออกจากห้องเหมือนแจ๋ว ทั้งง่ายทั้งประหยัด หมูผักหมูอย่างมื้อเนี่ยแจ๋วก็มีอยู่ในตู้อยู่แล้ว อืม มื้อไหนที่รู้สึกยากกินก็คือ ฉีกซองต้มง่ายๆ
ง่ายๆและแซ่บ รสชาติที่คุ้นเคย กินมายาวนานกว่าสามสิบปี แต่เกิดมาก็เพราะมาม่าเลยดิเออมาม่า อารมณ์ประมาณเหมือนแกงส้มอ่ะทุกคนอืม อืม อร่อย อันนี้เป็นมาม่าซองใหญ่ซองละเจ็ดบาท คาดว่าน่าจะกินบะเบิด ซองมันใหญ่โพด กินบะเบิดเก็บไว้วางไว้แถวเนี้ย หิวก็ลุกขึ้นมากินได้อีก อืม อารมณ์คือแบบว่าอยากสดน้ำฮ้อนๆมันบอแต่คือไม่มีน้ำให้สดเลยเส้นแบบดูดไปจนอืดไปแล้ว รู้สึกว่าเป็นสีเมื่อยๆนะ เมื่อยทั้งข้างนอกเมื่อยทั้งข้างในแล้วอยากกินอย่างฮ้อนๆแต่ว่าบ่อยากออกจากห้อง แต่ผลลัพธ์คือบ่มีน้ำให้สด แห้ง
พอตังออกแม่นบ่ อ่า พอตังออกแม่นบ่จ่ายค่าอิหยังไปเบิดทุกอย่างค่าใช้จ่ายของเรา แจ๋วก็จะไปตลาด ซื้อลูกชิ้น ซื้อหมู ซื้อไข่ ซื้อไก่ ซื้อเต้าหู้ไข่ ซื้อผัก ซื้ออิหยังมาใส่ตู้เย็นไว้ อืม มีหมู มีไก่ มีไข่ เราไปตลาดเราก็ได้ซื้อแต่ผักซื้อแต่ว่าเออของที่เราสิมาทำกินอะ มานี่ หรือเมื่อไหร่ที่แบบอยากกินของอิหยังแปลกๆใหม่ๆที่แบบว่าเออบ่มีบ่ได้มีในตู้เย็นนั่นนู่นนี่เราก็เออลงตลาดแล้วก็ไปซื้อมากิน ถุงละสามสิบสี่สิบ ถ้าเมื่อไหร่เรากินของในตู้เย็นมันก็จะประหยัดลงไง อืม แล้วมื้อนี้เห็นบ่ มาม่าเราก็ซื้อไว้แล้ว หมูไก่ไข่ผักเนี่ยเขาก็มีอยู่ในตู้เย็นแล้ว เขาก็จะต้มๆกิน ง่ายๆ อิ่มแล้วค่ะ อิ่มละกินบ่เบิดแล้ว เอาวางไว้ เราจะกลับมากินต่อ กินเบิดไปหลายนิดหนึ่งเพราะมันว่าอันกินเบิดน้อยๆได้เนี่ย ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตามให้ Moojaew กดถูกใจให้ Moojaew กดดูคลิปให้ Moojaew ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ